สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้นะคะ ตู่จะมาพูดถึง แปด สิ่งนะคะ ที่บ่งบอกว่าคุณเนี่ยคือจิตวิญญาณชั้นสูงที่ลงมาช่วยโลกนะคะ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ตู่จะมาย้ำเตือนทุกคน แล้วก็มาไขบางอย่างในตัวทุกคนใน แปด สิ่งนี้ที่ตู่ได้รวบรวมมาจากหมู่คนจำนวนหนึ่งที่เราได้เคยพูดคุยกัน แล้วพบว่าเขาเนี่ยก็เป็นจิตวิญญาณที่ลงมาช่วยโลกนะคะ คำว่าชั้นสูงของตู่เนี่ยต้องอธิบายนิดนึง คือเขาอยู่ในมิติที่สูงอะค่ะ คือ Higher Self ของคุณ และเขาตั้งใจลงมาอาสาลงมาเพื่อช่วยโลก เพื่อยกขึ้นความถี่ เพื่อยกระดับจิตสำนึกของผู้คนนะคะ ก็เลยเรียกเขาว่าชั้นสูง แต่จริงๆแล้วทุกอย่างอะค่ะ ไม่มีใครสูงส่งกว่าใคร ทุกอย่างเท่าเทียมกันหมดนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มฟัง แปด สิ่งนี้ที่ตู่ได้รวบรวมมานะคะ แล้วดูซิว่ามันตรงกับคุณไหม คุณรู้สึกหรือเปล่าว่าทุกข้อเนี่ยมันใช่คุณ แล้วคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า ถ้าคุณเป็นแบบนี้ก็บอกตัวเองได้เลยค่ะ คุณตั้งใจลงมาช่วยโลก ลงมาช่วย เอ่อ เพิ่มระดับจิตสำนึกของโลกนะคะ ให้เปลี่ยนจาก สาม ดี เป็น ห้า ดี ช่วยให้พวกเขามีความถี่ที่สูงขึ้น ช่วยให้เขามีการตระหนักรู้ในตัวเองที่สูงขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มที่สิ่งแรกก่อนเลย ข้อหนึ่งเนี่ยก็คือคุณเนี่ยเป็นคนรักสันโดษ คือรักสันโดษเนี่ยก็เหมือนกับ introvert เนาะ แต่ introvert เนี่ยคือคุณชอบอยู่กับตัวเอง ชอบแสวงหาความสงบ ชอบเล่นคนเดียวมาตั้งแต่เด็กนะคะ ชอบคุยคนเดียวมาตั้งแต่เด็ก หรือไม่ก็คุณก็อาจจะชอบจินตนาการถึงโลกที่คุณไม่เคยพบเห็นมาก่อนในโลกความจริงนี้ หรือว่าโลกที่มันเหนือจินตนาการเหนือโลกตรงนี้ไปอีก คือคุณไม่เคยเจอโลกแบบนั้นที่ไหนอะค่ะ แต่มันอยู่ในตาคุณมาตั้งแต่เด็ก มันอยู่ในความทรงจำของคุณมาตั้งแต่เด็กนะคะ ต้องลองดูว่าคุณย้อนวัยเด็กไปปุ๊บเนี่ย คุณเห็นตัวเองยังไงบ้าง คุณชอบอยู่กับตัวเองมากกว่าเล่นกับเด็กคนอื่น คุณรู้สึกว่าเด็กคนอื่นเนี่ยเขามีบางอย่างที่มันไม่เหมือนคุณ คุณรู้สึกแปลกแยกอะค่ะ แปลกแยกจากเด็กคนอื่นมาตั้งแต่เด็ก การเล่น การที่จะอยู่ร่วมกันกับสังคมมาตั้งแต่เด็กอะ คุณจะรู้สึกว่าคุณไม่เหมือนพวกเขา แล้วก็บางทีเนี่ยจินตนาการของคุณเนี่ยมันก็เหนือโลกความจริง คุณก็เลยไม่ชอบเล่นกับเด็กที่เขาอยู่กับโลกความจริงอ่ะ คุณนึกออกไหมคะ เขาอยู่กับโลกความจริง อยู่กับสิ่งที่ตรงอยู่ตรงหน้า แต่คุณเนี่ยชอบ ชอบเพ้อฝันอ่ะ เหมือนเป็นคนเพ้อฝันมาตั้งแต่เด็ก แต่คำว่าเพ้อฝันตรงนั้นนะคะ มันคือความสามารถหนึ่งของคุณที่คุณจะอยากรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต และคุณก็อยากรู้ว่าที่มาของคุณคืออะไร ถ้าเป็นไปได้นะคะ ถ้าเกิดใครมีข้อนี้ ลองกลับไปเป็นวัยเด็กนั้น และนึกถึงภาพจินตนาการที่คุณเคยมีอยู่ นั่นคือสิ่งที่ Higher Self ของคุณต้องการให้คุณรู้ว่า คุณเกิดลงมาทำอะไรบนโลก และคุณมาจากที่ไหน ถ้าเป็นไปได้กลับไปอยู่ในวัยเด็กวัยนั้นนะคะ เพราะบางคนเนี่ยก็มีเซนส์เห็นภาพในอนาคตของตัวเองมาตั้งแต่เด็กแต่คุณแค่ไม่เชื่อตัวเอง อย่างตัวตู่เองเนี่ยก็เห็นภาพในสิ่งที่ตัวเองจะต้องเป็นมาตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่แบบวัยรุ่นเนี่ยเห็นตัวเองเป็นยังไง แต่ตอนเด็กอะเห็นแหละว่าตัวเองจะต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แต่เราอะไม่รู้ว่านั่นคือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นจริงๆ มันแค่เป็นการหยั่งรู้ที่เราเชื่อมต่อ Higher Self ได้ คือแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในตอนเด็กอะค่ะ เราเลยรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตบ้าง แต่พอโตมาเนาะ มันก็ลดหลั่นตามวาระของเราที่เราได้ไปเชื่อมต่อกับโลกภายนอกมากขึ้น จนทำให้เราตัดโลกภายในของเรา ค่อยๆตัดไปตัดไป จนเราจำไม่ได้ละว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตบ้าง จนการหยั่งรู้ของเรามันค่อยๆหายไปนะคะ ลองดูว่าข้อนี้ตรงกับคุณไหม คือคุณน่ะรู้สึกแปลกแยกมาตั้งแต่เด็ก รู้สึกรักสันโดษมาตั้งแต่เด็กแล้ว และบางคนเนี่ยก็ขยันในการแสวงหาความรู้มากๆ ชอบอยู่กับตัวเองในการแสวงหาความรู้ทางด้านจิตวิญญาณ หรือว่าทางด้านอะไรที่คนอื่นเขาไม่ศึกษา เด็กคนอื่นเขาไม่ศึกษา แต่คุณศึกษานะคะ ตรงนี้ก็เป็นความแปลกแยกชนิดหนึ่งนะคะ โอเค ข้อต่อไปข้อสองนะคะ ข้อสองเนี่ย ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนรักสันโดษนะ หรือว่าคุณเป็นคนที่ชอบอยู่คนเดียว รู้สึกแปลกแยก แต่พอจุดหนึ่งอะค่ะ คุณได้อยู่กับสังคมอะ คุณจะรู้ว่าคุณจะต้องวางตัวยังไง คือมันเป็นความรู้เดิมของคุณค่ะว่าทุกอย่างไม่เคยถูกแบ่งแยกซึ่งกันและกัน เวลาที่คุณอยู่กับสังคม คุณเลยมีหน้าที่ในการทำให้ตรงนั้นมันราบรื่นที่สุด แล้วก็ทำให้ smooth ที่สุดในตอนนั้น เพราะฉะนั้นคุณจะทำให้บรรยากาศตรงนั้นไม่น่าอึดอัด มันเป็นความรู้ภายในว่าคุณลงมาเพื่อให้ เพราะฉะนั้นคุณจะไม่แบ่งแยกพวกเขา และจะทำให้พวกเขามีความสุขที่สุด เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณเริ่มอยู่ในสังคม หรือแม้ว่าเริ่มโตมาเป็นเด็กวัยรุ่น คุณอยู่ในกลุ่มเพื่อนน่ะ คุณจะกลายเป็นจุดเด่นน่ะ คุณจะกลายเป็นจุดสนใจของกลุ่มเพื่อน เพราะพลังงานของคุณนะคะ มันออกมาด้วยความรักความเมตตา โดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ มันออกมาโดยการให้คนอื่น โดยการ ด้วยการจริงใจกับคนอื่น คุณจะเป็นคนจริงใจมาตั้งแต่แรก คุณจะไม่มีเล่ห์เหลี่ยมอะไร ถ้ามีก็คือเพื่อปกป้องตัวเองเท่านั้นนะคะ เพื่อ เพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามที่จะมาทำร้ายคุณน่ะ เขาไม่สามารถทำร้ายคุณได้นะคะ แต่ในมนุษย์ทั่วไปที่คุณเจอที่เขาเป็นคนปกติที่เป็นมิตรต่อคุณอย่างเงี้ย คุณจะแสดงพฤติกรรมที่ดีต่อเขา คุณรู้ว่าคุณจะต้องทำยังไงให้พวกเขามีความสุขอะ บางคนก็เป็นคนสนุกสนานตลก
ทำให้คนอื่นเนี่ยมีเสียงหัวเราะ มีรอยยิ้มอยู่เสมอ แล้วก็คนส่วนใหญ่เนี่ยบางทีก็ชอบมาปรึกษากับคุณ มาขอพลังดีๆกับคุณด้วยการที่ให้คุณถ่ายทอดความคิดของคุณให้เขาฟัง ช่วยปลอบโยนพวกเขา ช่วยให้คำปรึกษาพวกเขา
คุณรู้ว่าจะต้องทำตัวยังไงให้คนอื่นเนี่ยเขามีความสุข เท่านั้นเอง คุณอาจจะเป็นคนที่มอบพลังงานดีๆให้กับคนอื่นเสมอ โดยที่มันออกมาจากจิตวิญญาณของคุณ คุณไม่ได้แสดงนะคะ แต่มันออกมาจากจิตวิญญาณของคุณว่าคุณเป็นผู้ให้ เพราะฉะนั้นกลุ่มเพื่อนหรือสังคมของคุณนะคะ เขาจะชอบติดตามตัวคุณอยู่เสมอ ไม่ว่าเขาจะไปไหนอะ เขาจะชอบโทรมาชวนคุณให้ไปด้วย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เขาสบายใจที่ได้อยู่กับคุณ เขารับรู้ถึงพลังงานที่จริงใจ และพลังงานของความรักที่ออกมาจากตัวคุณ พลังงานของการให้ที่ออกมาจากตัวคุณ แล้วเขาก็รู้สึกถึงความอบอุ่น อุ่นใจเวลาที่เขาอยู่กับคุณ มันรู้สึกปลอดภัยอะค่ะ อันนี้ลองเช็คดูว่าเพื่อนหรือสังคมเนี่ยเขารู้สึกแบบนี้กับคุณไหม แล้วคุณวางตัวยังไงเวลาอยู่ในสังคมบ้าง ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนสันโดษแค่ไหนนะคะ แต่เวลาที่คุณอยู่กับข้างนอกน่ะ คุณจะเป็นอีกคนนึงที่ทำให้คนอื่นมีความสุข และพลังงานของคุณเนี่ยมันมันจะฟุ้งมากอะค่ะ ทำให้คนในวงนั้นสังคมนั้นเขารู้สึกว่าอยากพูดคุยกับคุณ อยากอยู่กับคุณนะคะ เพราะว่าความถี่ของคุณมันเป็นความถี่ที่สูงมาตั้งแต่แรก โอเค ลองเช็คตัวเองดูนะคะ สำหรับข้อนี้ ข้อสองนะคะ ก็คือคุณรู้จักวางตัวในการอยู่ในสังคมนะคะ ว่าจะทำยังไงพวกเขามีความสุขนะคะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ character ที่คุณได้รับบทบาทมาบนโลกด้วยว่าคุณมาทำงานด้านไหน มาเป็น healer มาเป็นผู้นำทางให้กับคนอื่น หรือว่ามา take action อะไรบางอย่างบนโลกเพื่อช่วยคนอื่น character ของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกัน
ต่อมาก็คือข้อสามนะคะ ก็คือคุณจะรู้สึกอยู่ลึกๆว่า บ้านหรือครอบครัวที่คุณอยู่เนี่ยไม่ใช่บ้านหรือครอบครัวที่แท้จริงของคุณ เป็นความรู้สึกที่ออกมาตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่เด็กนะคะ ไม่ใช่ตอนนี้คุณเพิ่งรู้สึกนะ แต่ตั้งแต่เด็กอะคุณรู้สึกมาตลอด ว่าคุณเกิดมาปุ๊บ คุณรู้สึกว่าบ้านหลังนี้ไม่ใช่บ้านของคุณ คุณรู้สึกว่ามันมีบางอย่างอยู่บนท้องฟ้านะคะ คือจิตวิญญาณเหล่านี้คือเขาชอบมองท้องฟ้า เหมือนเขาเกิดลงมาจากท้องฟ้าค่ะ แล้วเขาก็ชอบคิดว่า เขาไม่ได้ผูกพันกับคนในบ้าน ถามว่ารักในแบบพ่อแม่ไหมรัก แต่เขารู้สึกว่าที่นี่ไม่ใช่ที่มาของเขา โดยที่เขาไม่มีคำตอบนะคะ ไม่ได้มีคำตอบแบบที่ตู่มาบอกทุกคนแบบนี้ว่าจริงๆทุกคนมาจากที่ไหน แต่เขารู้สึกว่าที่นี่มันไม่ใช่บ้าน ที่นี่ไม่ใช่ครอบครัว และมีครอบครัวที่แท้จริงอยู่ข้างบนนั้น สังเกตดูว่าคุณเป็นแบบนี้ไหมตั้งแต่เด็กนะคะ ไม่ใช่เพิ่งเป็นนะ เป็นตั้งแต่เด็กแล้ว มองบนท้องฟ้าแล้วรู้สึกว่าฉันมาจากที่นั่น และที่นี่ก็ไม่ใช่ที่ของฉันนะคะ ลองดูลองถามตัวเองดูว่าเคยเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ โอเค แล้วก็ข้อสี่ คุณจะไม่หลงในโลกของวัตถุ นะคะ คือจิตวิญญาณชั้นสูงเนี่ย บางทีเขาเกิดมาหลายภพหลายชาติมากแล้ว หรือเป็นโอโซ เขาจะเรียนรู้ว่าวัตถุไม่ใช่ของจริง คือภาพโฮโลแกรม คือสิ่งจำลองที่ถูกสร้างขึ้น เพราะฉะนั้นแบรนด์เนมอะไรต่างๆ ถามว่าเขายังใช้วัตถุไหมใช้นะคะ แต่เขาไม่ไม่ยึดติดกับแบรนด์ ไม่ยึดติดกับราคา หรือว่าไม่จำเป็นที่ต้องเอาวัตถุเหล่านั้นไปอวดใคร เขาจะรู้สึกว่าทุกอย่างที่มันเป็นแบรนด์อะไรต่างๆ มันว่างเปล่า เขาแค่ต้องการคุณภาพของสิ่งที่เขาใช้ ไม่ว่าราคามันจะถูกหรือจะแพง เขาจะซื้อมันเพราะคุณภาพ เขาแค่อยากได้มาใช้สอยในโลกของเขา ให้มันมีประสิทธิภาพ ให้มันใช้งานได้ แค่นั้นเองนะคะ ส่วนว่าจะแบรนด์ไหนอะไรยังไงอ่ะ คือเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาต้องยึดติดกับแบรนด์เลย คือทุกอย่างเป็นภาพลวงตาสำหรับเขาไปหมด เขาจะรู้สึกเฉยๆออกมาจากข้างในของเขาอะค่ะ ไม่ได้อิน ไม่ได้แบบ อยากจะต้องได้แบรนด์นู้นแบรนด์นี้มาใส่เพื่อเอ่อประดับตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะไม่เป็นนะคะ ลองเช็คตัวเองดูว่าคุณเป็นแบบนี้ไหม หรือว่าคุณยังอยากหลงอยู่ในโลกวัตถุอยู่นะคะ คือจิตวิญญาณพวกนี้เขารู้ว่าทุกอย่างนะมันจำลองและมันไม่จริงเสมอ เขาก็เลยแค่อยากจะใช้ชีวิตของเขาให้ให้มันราบรื่นนะคะ ไม่อยากให้ทุกอย่างมันติดขัด เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะเลือกเนาะ เขาจะเลือกสิ่งที่มีคุณภาพเป็นหลักนะคะ
ส่วนเรื่องเงินทองเนี่ยต้องบอกก่อนว่าความรู้ข้างในของพวกเขาเนี่ยจะมีรู้อยู่ในใจว่าถ้าพลังงานของพวกเขาดีเดี๋ยวเงินทองทรัพย์สินต่างๆมันจะมาเอง บางทีเขาก็ไม่ได้นั่งกังวลกับมัน และเขาก็รู้ว่ามีบางสิ่งที่ support เขาอยู่ ซึ่งเขาไม่ได้เข้าใจว่าเป็นจักรวาลมาตั้งแต่แรกหรอกนะคะ แต่ว่าเขาจะรู้สึกว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือใครสักคนที่พยายามที่จะมอบความอุดมสมบูรณ์ให้กับเขาทุกครั้งที่เขากำลังจะตกทุกข์ได้ยาก มันจะมีสิ่งเนี้ยเข้ามา support พวกเขาเสมอ เขาก็เลยไม่ต้องใช้ความโลภนำทางแต่เขาใช้หัวใจของเขานำทางในชีวิตไปเรื่อยๆ เขาฟังเสียงภายใน ก็คือเสียงของ Higher Self ของเขาแบบเนี้ยมาเรื่อยๆตามเส้นทางชีวิต โดยที่เขาไม่ต้องกังวลเรื่องของวัตถุ หรือว่ากังวลเรื่องของการเป็นอยู่ในโลกมนุษย์เลยด้วยซ้ำ แต่เขาก็ไม่รู้ตัวหรอกค่ะว่าเสียงที่มันมาจากภายในของเขาที่เรียกร้องให้เขาทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ในชีวิตมาตลอดอ่ะมันมาจากที่ไหน เขาแค่มั่นใจในตัวเองที่จะเดินตามเสียงหัวใจนะคะ
โอเคค่ะ ต่อไปข้อต่อไปข้อห้าเนาะ จิตวิญญาณพวกนี้เขาจะรักธรรมชาติ และรู้สึกถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับธรรมชาติแบบนี้มาตั้งแต่เด็ก ลองสังเกตตัวเองดูนะคะว่าคุณน่ะเป็นคนรักธรรมชาติมาตั้งแต่เด็กไหม ชอบเล่นน้ำ ชอบอยู่กับธรรมชาติ บางคนเนี่ยก็ชอบแช่อยู่ในน้ำนานๆเลย ชอบเล่นน้ำนานๆเลย รู้สึกว่าตัวเองอ่ะเคยเป็นปลามาก่อน เคยอยู่ในน้ำมาก่อน บางคนก็วิ่งเล่นตามพื้นหญ้า เอ่อ ตามพื้นดินมาตลอด คือคุณรู้สึกว่าคุณผูกพันกับเขาอะ และรู้สึกว่าทุกอย่างเป็นหนึ่งเดียวกับคุณมาตั้งแต่แรกนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ความรู้ภายในของคุณเนี่ย ก็จำได้ว่าเมื่อคุณอยู่กับธรรมชาติอะ มันคือการที่คุณได้ชำระล้างพลังงาน มันเป็นความรู้ที่อยู่ในจิตวิญญาณนะคะ ว่าการเดินเท้าเปล่าในธรรมชาติ หรือว่าการสัมผัสธรรมชาติเยอะๆเนี่ย มันจะเป็นการคลีนล้างพลังงานให้กับคุณ พอจิตวิญญาณคุณรู้เรื่องนี้ คุณก็เลยทำตามสิ่งเสียงที่จิตวิญญาณคุณทรายออกมา บางทีคุณอาจจะฝึกเดินเท้าเปล่ามาตั้งแต่เด็ก หรือว่าช่วงหนึ่งคุณเหนื่อยมากๆ คุณท้อมากๆในตอนที่โตแล้ว คุณก็ไปเดินเท้าเปล่าโดยคุณไม่รู้เรื่องของการ grounding มาก่อนเลย ก็มี เพราะมันเป็นความรู้เดิมของคุณมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะคะ ก็ลองเช็คดูว่าตัวเองเนี่ยชอบอยู่กับธรรมชาติหรือเปล่า คนพวกนี้คือเขาจะไม่ชอบอยู่ในเมืองมาก เพราะเขารู้สึกว่าเขา เขาอึดอัด พลังงานมวลรวมในเมืองเนี่ยมันจะบีบคั้นบางอย่างในตัวเขา เพราะว่าความถี่ของเขาลงมาสูงนะคะ แต่พอพลังงานที่มันมา มาสุ่มกันมากๆ มันกลายเป็นความถี่ที่
ลดลงเนาะมันจะทำให้เขารู้สึกอึดอัด แล้วพอเขาได้ออกไปสู่ธรรมชาติอะทุกอย่างมันจะรู้สึก โฟลว์ไปหมด มันจะรู้สึกว่าเขาเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติได้ง่ายนะคะ ลองเช็คตัวเองดูว่าใช่ไหม คุณเป็นคนแบบนี้หรือเปล่านะคะ คือรักธรรมชาติ ข้อต่อไปนะคะ ข้อหกนะคะ ก็คือคุณเนี่ยเป็นคนที่ชอบเรื่องลี้ลับมาตั้งแต่เด็ก เรื่องลี้ลับนะคะ คือคุณชอบเรื่องผีวิญญาณนะคะ ภูตผีปีศาจนางไม้ต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย คุณชอบศึกษาเรื่องพวกนี้หรือแม้แต่เรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณอาจจะชอบศึกษาพวกนี้แบบลงลึกรายละเอียดกับมัน ชอบฟังมากๆ ชอบหาคำตอบกับเรื่องต่างๆมากๆว่า เฮ้ย อันนี้มันจริงหรือเปล่านะ ชอบพิสูจน์ ชอบทำให้ตัวเองแบบมั่นใจว่านี่คือเรื่องจริง ชอบศึกษา ชอบเรื่องลี้ลับพวกนี้มาตั้งแต่เด็ก บางคนก็ชอบเรื่อง ยู เอฟ โอ มนุษย์ต่างดาวมาตั้งแต่เด็ก ชอบดูหนังที่เกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ มากๆนะคะ คุณรู้สึกว่าโอ้โหเนี่ยมันมันตรงกับชีวิตคุณ คุณรู้สึกเหมือนคุณเคยอยู่ใน ยู เอฟ โอ แบบนั้นมาก่อน คุณเคยเป็นมนุษย์ต่างดาวมาก่อน บางคนก็ดูหนังเกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ มนุษย์ต่างดาวปุ๊บ แล้วก็น้ำตาไหล เพราะเขาจำได้ในจิตวิญญาณของเขาว่าเขาเคยมาจากที่นั่นนะคะ ก็มีลองถามตัวเองว่าคุณเคยเป็นแบบนี้ไหมนะคะ หรือว่าคุณอาจจะชอบดูหนังแนวไซไฟเกี่ยวกับต่างมิติต่างดาวนะคะ หรือว่าพวกสงครามต่างดาว Star Wars Star Trek Marvel อะไรที่เป็นแบบเหนือความเป็นจริงอะค่ะ แต่คุณรู้สึกว่าคุณชอบมาก แล้วคุณก็อินไปกับมัน คุณรู้สึกว่าคุณเคยทำสิ่งเนี้ย พอมันดูแล้วมันเหมือนถูกเติมเต็มหัวใจคุณอะเหมือนคุณจำได้ คุณลองเช็คดูว่าตัวเองชอบหรือเปล่า ตัวเองเป็นแบบนั้นหรือเปล่านะคะ โอเค อันนี้ก็ข้อหกนะคะ ก็คือคุณชอบเรื่องลี้ลับ เรื่องเหนือ เหนือความเป็นจริงของโลกเนี้ยมาตั้งแต่เด็กนะคะ ต่อมาข้อเจ็ดนะคะ ข้อเจ็ดเนี่ยคือคุณรู้อยู่ลึกๆว่าโลกเนี้ยไม่ใช่ของจริง คุณรู้สึกเหมือนเมื่อคุณมองมนุษย์โลกทั่วไปอะค่ะ คุณรู้สึกว่าเขากำลังทำงานเหมือนเครื่องจักร คุณมองแยกมาจากสิ่งที่พวกเขาเป็น เหมือนคุณไม่ได้คิดเหมือนพวกเขามาตั้งแต่แรกอะค่ะ แล้วคุณมองพวกเขาเหมือนเครื่องจักรที่ทำอะไรซ้ำๆเดิมๆ แล้วตัวคุณเนี่ยก็เริ่มเกิดคำถามมาตลอดว่าคุณเกิดมาทำไม แล้วคุณก็หาคำตอบมาตลอดเลยว่า เฮ้ยฉันเกิดมาทำไม แล้วตัวคุณก็รู้สึกว่าการที่คุณมาอยู่บนโลกเนี่ย มัน มันเป็นแค่จุดเล็กๆ โลกเป็นแค่จุดเล็กๆในจักรวาลนี้ คุณรู้สึกได้ว่าไม่ ไม่ได้มีแค่โลกใบนี้ที่ดำรงอยู่ มีบางอย่างที่อยู่นอกโลกแล้วพวกเขากำลังควบคุมโลกอยู่ มีอะไรที่เหนือจากคนในโลกไปอีก คุณรู้สึกแบบนี้มาตลอด มันเป็นความรู้ข้างในของคุณค่ะ แต่บางทีคุณอาจจะไม่มีเวลาลง ลงรายละเอียดลึกไปว่า เอ้ย คำถามนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง ในตัวฉันมีอะไรพยายามปลุก พยายามเรียกฉันอยู่หรือเปล่า บางคนรู้สึกอย่างนี้มานานมากแล้ว แต่เขาไม่
ไม่ได้หาคำตอบอะค่ะ เพราะว่าเขาอาจจะไม่มีเวลามากพอที่จะมาหาคำตอบของตัวเองว่าทำไมฉันถึงรู้สึกแปลกแยกจากคนอื่น และรู้สึกว่าคนอื่นเป็นแค่หุ่นยนต์หรือเครื่องจักรที่ทำงานอัตโนมัติวนลูปไปเรื่อยๆเท่านั้นเองนะคะ ถ้าคุณรู้สึกแบบนี้คุณเป็นหนึ่งคนที่ลงมาช่วยโลกแน่นอน เพราะคุณถูกปลุกให้ตื่นแล้ว และบางคนก็ถูกปลุกให้ตื่นมานานมากแล้ว แต่ไม่รู้ตัวเองนะคะ ให้คุณเช็คว่าตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณเป็นแบบนี้ไหม คุณรู้สึกว่าที่นี่ไม่ใช่ของจริงไหม บางคนก็มีประโยคขึ้นมาว่า ที่นี่เป็นแค่เกม แต่คุณละทิ้งประโยคนี้ไปตั้งแต่แรกนะคะ ที่นี่เป็นแค่โลกจำลอง บางคนมีเสียงนี้ออกมาเลย แต่เขาละทิ้งประโยคนี้ไป ลองถามตัวเองว่าคุณเคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนหรือเปล่า ถ้าคุณรู้สึกใช่ละค่ะ นี่คือเสียงของจิตวิญญาณของคุณที่บอกคุณ อยากให้คุณรู้ตัวว่าคุณไม่ใช่แค่เกิดมาเล่นเกมบนโลกมนุษย์แล้วก็เสียชีวิตไป แต่คุณเกิดมามีภาระหน้าที่ที่จะต้องทำงานบนโลกมนุษย์นี้ เพื่อยกระดับความถี่ของมนุษย์ ยกระดับจิตสำนึกของมนุษย์ให้สูงขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปข้อสุดท้ายและข้อแปดนะคะ คือคุณมีจิตหยั่งรู้หรือว่า เอ่อ รู้สึกถึงสารบางอย่างที่มาจาก Higher Self ของคุณมาตั้งแต่เด็กๆ คืออย่างที่ตู่บอกไปในข้อแรกค่ะ บางทีคุณมีภาพอนาคตที่เกิดขึ้นมา บางทีคุณมีภาพอดีตชาติที่ขึ้นมา บางทีคุณพบเจอใครแล้วคุณเห็นอะไรแปลกๆที่เกิดขึ้นในตัวเขา เช่นภาพมันขึ้นมาเลยว่า เฮ้ย เขาเคยเป็นอะไรมาก่อน หรือคุณมีการหยั่งรู้ที่สูงมาก คือเห็นภูตผีวิญญาณได้ หรือเห็นอะไรที่เหนือธรรมชาติได้นะคะ นั่นคือความรู้เดิมของคุณ นั่นคือความสามารถเดิมในจิตวิญญาณของคุณนะคะ บางทีคุณก็ฝันอะไรแปลกๆที่เป็นการบอกเหตุล่วงหน้า บางที Higher Self เขาก็ให้สัญญาณของคุณผ่านฝันของคุณ ผ่านเสียงเรียก บางทีคุณก็ตอนตอนนอนอยู่คุณก็จะได้ยินเสียงเรียกชื่อคุณให้ตื่น ปลุกให้คุณตื่นบ้าง หรือเคาะเรียกคุณบ้าง หรือความรู้สึกของคุณนะคะ คุณจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงมากนะคะ นอกจากสารที่ออกมาจากข้างนอกการหยั่งรู้เป็นภาพอะไรต่างๆ คุณจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงมากๆ คือคุณจะเดินตามหัวใจของตัวเองมาตั้งแต่เด็ก ไม่ว่าหัวใจของคุณอยากจะทำอะไร คุณจะทำไปตามนั้น คุณจะฟังเสียงข้างในของคุณมากกว่าเสียงข้างนอกมาตลอด โดยที่คุณไม่รู้ว่าเสียงข้างในของคุณเนี่ย มันไม่ใช่แค่ความเอาแต่ใจของคุณนะ ข้างนอกบางทีเขาบอกว่าโอ้โหทำไมคนนี้เอาแต่ใจจัง มันก็มีบางส่วนค่ะที่เป็นอีโก้ของความเอาแต่ใจ แต่มันมีบางส่วนที่ออกมาจาก Higher Self ของคุณ จากจิตวิญญาณของคุณ เส้นทางที่คุณเลือกค่ะ ไม่ว่าคุณจะเรียนอะไร จะทำงานที่ไหน จะพบเจอใคร เขาเป็นคนเลือกให้คุณ ถ้าคุณทำตามความรู้สึกหรือหัวใจของคุณมาตลอด แล้วมันเป็นเส้นทางที่พาคุณมาถึงจุดนี้ได้ ไม่ว่าคุณกำลังทำงานในจิตวิญญาณแบบไหนอยู่ ทำงานทางจิตวิญญาณ หรือกำลังช่วยคนแบบไหนอยู่ หรือเพิ่งตื่นรู้ก็ตามแต่ Higher Self เขานำทางคุณมาเรื่อยๆ ถ้าคุณทำตามหัวใจมาตั้งแต่แรกอะ คุณจะไม่มีการทำผิดเส้นทาง คือ จิตวิญญาณชั้นสูงที่เขาลงมาเกิดเพื่อช่วยโลกเนี่ย เขาจะมีความหนักแน่นในจิตวิญญาณค่อนข้างสูง จิตวิญญาณเขามีความหนักแน่นในเรื่องของภารกิจ ในเรื่องของการทำงานของเขามาก เพราะฉะนั้นเขาจะทำตามหัวใจของตัวเอง เขาจะเลือกฟังตัวเองมากกว่าฟังคนอื่นเสมอ ก็มีบ้างที่เขาอาจจะฟังคนอื่นเพื่อลดละวางอีโก้ของตัวเอง แต่เบื้องต้นนะคะ เส้นทางที่เขาจะไปเวลามันถึงทางแยกอ่ะ เขาจะเลือกฟังตัวเองเป็นหลักนะคะ ลองดูว่าคุณเป็นแบบนี้ไหม แล้วก็ในเรื่องของการที่ Higher Self เนี่ย เขาพยายามปกป้องคุณเหมือนกัน คุณรู้สึกหรือเปล่า คุณเนี่ยจะเป็นคนที่รู้สึกมาตั้งแต่เด็กว่าคุณถูกปกป้องจากบางสิ่ง คือตั้งแต่เด็กไม่ว่าเจอเหตุการณ์อะไร รุนแรงร้ายแรงแค่ไหน หรือว่าเสี่ยงอันตรายแค่ไหน คุณจะพบว่าเหมือนมีพลังงานบางอย่างมาโอบอุ้มคุณไว้ มีสิ่งมหัศจรรย์บางอย่างเกิดขึ้นกับตัวคุณมาตั้งแต่เด็ก บางคนได้รับอุบัติเหตุแต่รอดปลอดภัย บางคนเหมือนรู้สึกได้ถึงพลังงานที่รายล้อมรอบตัว เหมือนมีเหตุที่ทำให้คุณรอดจากหลายๆเหตุการณ์ที่มันเสี่ยงได้อย่างเงี้ยค่ะ ให้คุณสังเกตตัวเองว่าคุณรู้สึกถึงการปกป้องจากพลังงานชั้นสูงแบบนี้ไหม รู้สึกเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์รอบตัวคุณที่เขาคอยปกป้องคุณอยู่หรือเปล่า นั่นคือ Higher Self และทีมงานของคุณที่เขาคอยดูแลคุณอยู่นะคะ ถ้าเกิดคุณสัมผัสได้ตรงนี้แหละ คุณลงมาเพื่อช่วยยกระดับความถี่ของโลกนะคะ คุณลงมาเพื่อช่วยยกระดับความถี่ให้กับผู้คนและยกระดับจิตสำนึกให้กับผู้คน ถ้าคุณรู้สึกว่าในแปดข้อนี้มันตรงกับคุณ ถ้าคุณรู้สึกว่าทุกข้อตรงเนี้ยมันมันใช่คุณนะคะ ก็ confirm กับตัวเองได้เลย คุณลงมาเพื่อช่วยยกระดับความถี่ให้กับโลกนี้ ช่วยโลกมนุษย์ของเรานะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าบางข้อมันอาจจะไม่ใช่คุณนะคะ รายละเอียดของแต่ละคนเนี่ย จริงๆมันมันค่อนข้างแตกต่างกัน บางคนอาจจะมีสิ่งที่บ่งบอกมากกว่านี้ก็ได้ แต่ตุ๊กเก็บรายละเอียดจากสิ่งที่ได้รับรู้จากตัวเราเอง จากคนรอบข้างที่เขาเป็นจิตวิญญาณลงที่ลงมาช่วยโลกนะคะ เพราะฉะนั้นลองเอาสิ่งพวกนี้นะคะ ไปถามตัวเองดูเบื้องต้น แล้วก็ลองเช็คว่าตัวเองมีอะไรบ่งบอกเพิ่มเติมเกี่ยวกับการเกิดมาของคุณได้บ้าง อะไรที่พบว่าตัวคุณแตกต่างจากมนุษย์โลกคนอื่น อะไรที่เมื่อคุณตื่นมาแล้วคุณค้นพบว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญในชีวิตคุณทุกอย่างที่คุณรู้สึกแปลกแยกมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เพราะฉะนั้นทั้งแปดข้อนี้นะคะ ตู่หวังมากว่าจะทำให้ทุกคนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเข้าใจในตัวเองมากขึ้น ถึงกระบวนการที่ผลักคุณมาถึงจุดนี้ คุณไม่ใช่แค่เกิดมาแล้วก็ดับสูญไป แต่คุณมีบางอย่างที่มีคุณค่าและทรงคุณค่าภายในตัวเองที่จะนำไปสู่แสงสว่างให้กับคนอื่นได้ด้วย คือนำแสงสว่างที่อยู่ในตัวคุณน่ะไปสู่คนอื่นได้ด้วยนะคะ แล้วถ้าตอนนี้นะคะ คุณค้นพบว่าทั้ง แปด ข้อใช่คุณ หรือคุณรู้มานานมากแล้วว่าคุณน่ะตั้งใจลงมาเพื่อเป็น Light worker เป็นจิตวิญญาณชั้นสูงที่ลงมาช่วยเหลือคนอื่น แต่ว่าคุณน่ะยังไม่มั่นใจในตัวเอง และคุณก็ต้องการคนนำทางนะคะ ตอนนี้เครื่องมือของชุมชนต้นแบบ ห้าD มีในเรื่องของคอร์สเรียนให้กับคุณนะคะ ซึ่งเป็นคอร์สเรียน Connect to Higher Self มีคอร์ส แปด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  สี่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  แล้วก็ หนึ่ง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  Connect to Higher Self นะคะ แล้วตอนนี้ทีม master ในชุมชนก็ทำงานหนักมากๆในคลาสที่จะเริ่มในเดือนตุลานะคะ ของคอร์ส แปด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  ประชุมกันแทบทุกวันเลย คอร์สนี้เนี่ยนอกจาก Connect Higher Self แล้วจะเป็นการปลดล็อกจิตใต้สำนึก ให้คุณได้พบอิสรภาพที่แท้จริงในชีวิตคุณก็คือการที่คุณเนี่ยเข้าใจชีวิตตัวเองมากขึ้นว่าเกิดลงมาทำไม อิสรภาพที่แท้จริงของคุณคือคุณเข้าใจภารกิจของตัวเองมากขึ้น ไม่ได้ถูกตีกรอบด้วยโลกมนุษย์อีกต่อไปนะคะ ถ้าใครสนใจคอร์สเรียนนี้ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ถ้าถามว่าคอร์สเรียนนี้แตกต่างจากคอร์สสี่และคอร์สหนึ่งยังไง มันจะมีการเจาะลึกในเรื่องของการสแกนพลังงานของคุณมากขึ้นว่าคุณติดที่ส่วนไหน ทำไมคุณถึงไม่สามารถเติบโตจากจุดที่คุณยืนได้ ทำไมชีวิตของคุณยังวนลูป ทั้งที่คุณรู้ตัวว่าคุณเป็น Light worker แต่ทำไมคุณถึงไม่สามารถไปจากจุดที่คุณยืนได้ ติดที่ปมหรือติดที่กรรมไหนที่คุณต้องแก้ ถึงแม้ว่าคุณจะเป็นจิตวิญญาณชั้นสูงลงมาค่ะ แต่ทุกชาติที่คุณเกิดน่ะ คุณถูกสะสมตัวตนหรือกรรมมาตลอด คุณอาจจะจำไม่ได้ว่าคุณเคยไปเกิดที่ดาวไหน หรือว่าเกิดที่โลกแล้วคุณเคยก่อกรรมทำเข็ญอะไร หรือว่าคุณเคยเล่นแบบทดสอบอะไรแล้วมันไม่ผ่าน คอร์สเนี้ยก็อาจจะตอบโจทย์คุณในเรื่องของการสแกนพลังงาน และการจี้ปมจี้กรรมบางอย่างที่อยู่ในตัวคุณ จนคุณสามารถรู้ตัวว่าคุณจะต้องแก้ที่จุดไหน แต่ต้องบอกก่อนว่าแล้วแต่ Higher Self ของคุณว่าเขาอนุญาตแค่ไหน บางคนต้องเรียนรู้เอง บางคนต้องไปเจอการชำระล้างด้วยตัวเอง แต่ถ้าบางคนเขาอนุญาตแสดงว่าเขาส่งมาให้พวกเราช่วยคุณนะคะ เขาก็จะบอกในสิ่งที่พวกเราบอกได้ เขาก็จะเปิดเผยให้พวกเรารู้มากขึ้นในสิ่งที่พวกเราสามารถบอกคุณได้ว่าคุณติดตรงไหนแล้วต้องแก้ยังไงนะคะ ก็เหมาะสมมากๆสำหรับ Light worker ทุกคนในคอร์สนี้ แต่ถ้าคุณไม่มีกำลังอย่างที่บอกเสมออธิษฐานไปกับ Higher Self แล้วเดี๋ยว Higher Self เขาจะมอบปัจจัยมาเองถ้าถึงเวลาของคุณจริงๆนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ลองไปเช็คสัญญาณของตัวเองดูทั้ง แปด ข้อนี้ แปด สิ่งนี้ใช่คุณไหม หรือคุณมีอะไรมากกว่านี้ ก็คอมเมนต์บอกเพื่อนๆได้ค่ะ คอมเมนต์บอกพวกเขาว่านี่คือสัญญาณที่ทำให้พวกเขารู้ว่าเขาเป็นจิตวิญญาณชั้นสูง หรือเป็น Light worker ที่ลงมาช่วยยกระดับความถี่ให้กับโลก ที่ลงมาช่วยมนุษย์โลกให้มีการตระหนักรู้ในตัวตนของตัวเองที่สูงขึ้นนะคะ คอมเมนต์บอกทุกคนได้ค่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สนใจคอร์สเรียน แปดแแปดแปดแปด สี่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  และ หนึ่ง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  Connect to Higher Self หรือสนใจเข้าร่วมชุมชน ห้า ดี Twin Flame Community หรือเช็คพลังงาน Twin Flame ทุกคนสามารถติดต่อมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ห้า ดี underscore model community แล้วก็สามารถกดผ่านลิงก์ของ ไลน์ หรือว่า Facebook ตรงๆ ได้ที่ข้างล่างคลิป ทั้งตรงข้อมูลเพิ่มเติม และก็คอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ของทุกคลิป เพื่อติดต่อมายังชุมชนต้นแบบ ห้า ดี นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ